ขอพรองค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม จงประทานพรให้กับทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชมคลิปนี้จงมีความสุขมีความเจริญ มีโชคดีมีชัย ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ องค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมประดิษฐานณพุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ขณะนี้น้องๆเหมียวน้องๆไก่ ออกมาเดิน ชมธรรมชาติบริเวณนี้กัน ซึ่งบริเวณนี้ ได้ รับการบริจาค ในการปรับภูมิทัศน์ด้านนี้ ถมดินหินลูกรัง เพื่อให้บริเวณนี้ ได้มีพื้นที่ที่สูงขึ้น น้ำไม่ท่วม น้ำไม่ท่วมขังเนาะแต่เดิมน้ำน้ำท่วมขังตอนนี้ก็ ถมขึ้นมาแล้วไม่ท่วมแล้วเนาะ ด้านนู้นเป็นด้านที่นาที่นานั้นก็ที่วัด ให้พี่หนานสายันปลูกข้าว <laughs> ปลูกข้าว บริเวณนี้ก็ด้านในนู้นก็เหมือนกันโอ้ถึงปากกล้วยนู้นถึงนู้นนู้นก็มันสำปะหลัง นั่นก็ที่ของวัดเนาะแต่ด้านนี้เป็นเป็นสถานที่ที่ ปรับ ให้กับสาธุชนได้เข้ามากราบขอพรองค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำทุกท่าน กราบขอพรองค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม ขอ ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัย ปราศจากทุกโศกโรคภัย สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ